กัน ลุยเลยฆ่าแบบเร็วๆนี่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 แน่เป็นไง
เลยเฟรมไคเซอร์ ส่งร้อนแรง โอ้ โอ้โอ้
เพราะฉะนั้นอย่ากินไนท์วิชั่นนะครับเวลาลงน้ำนะครับ หมึกเยอะมากเลยนะครับโอ้โห
กากไอ้กากไอ้กาก
เราจะไปสำรวจกำแพงกันนะครับเมื่อสร้างเสร็จ นี่นะครับ เป็นไงล่ะครับ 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 สร้างกันเองนะครับสี่วันติดๆเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับกำแพงนี่ อะไรเด้นี่เป็นไงล่ะครับนี่ครับ สร้างเสร็จแล้ว มีเพชรกระท้อนด้วยเป็นไงล่ะครับผมเพิ่งไปขุดเจอกันนะครับ
ได้เสียงกินยา ได้เสียงกินยาอย่าง
อยู่นี่ครับกำลังสำรวจกำแพงให้ผู้ชมดูกัน
เอ้ย เออใครมาหามา
ไหนแล้วครับไปกันเลยครับ
อืม
เรากาหมึกนี่ฆ่ายากมากๆเลย เมื่อยละ
เปล่าไม่ใช่เลยหรอกไอยาแบบเนี้ยมันจะปาไม่มันจะปาไม่ค่อยโดนนะมันต้องปาเต็มเต็มตัวเลยนะถ้ายาแบบเนี้ย
มองไม่เห็นว่ะ
มีปาให้มันตรงๆเลย
นี่นี่นี่ โอ้ยเชี่ยอย่าขยับดิสัตว์ ใช้ธนูดีกว่าจะได้เร็วๆธนูมันมองได้แหละมันเล็ง
เออ
ถ้าเอ็นช้านะโหโหแน่นัดเดียวจอดอะ
เอ็น พี ซี โอ๊ะตก
อ๋อ
ข้ามเรื่อย เออไม่แนะนำตรงแนะนำตัวอะไรเลย
เดท เดทไปแล้วครับ ไม่แนะนำแล้วครับ
เออแล้วโบนัสคุงเขาชื่อเออเขา
เสร็จยังครับคุณอะ
เขาชื่ออะไรอะเหรอ
เขาชื่อคนนะครับ
เฮ้ย
เราไม่ได้ชื่อเฮ้ยกันนะครับ
แล้วอัดแล้วเขียนว่าอะไรอ่ะ
ฆ่าปลาหมึก
ครับ ตอนฆ่าปลาหมึกใช่ไหมตอนที่สองใช่ไหม
ตอนที่สองนั่นแหละ <coughs> เราได้ทำการเจอเคมา แล้วเจอปลาหมึกอยู่ใต้เค
ทำไมไม่แคสให้มันเป็นซีรีส์เลยอ่ะ ผมจะอ้า อ่า อ่า โม
ไม่น่าให้ไนท์ปล่อยปลาหมึกเลยเยอะจะตายหา ไม่ไหวแล้วใช้มาตรการแล้ว ลุยเยอะๆเดทหนึ่ง เดทสอง
เออเออ
เดทสาม เดทสี่ เดทสี่ไปละ
ว่าเยอะนี่
เดทห้าดิ ยังไม่เดทห้าเดทห้าแล้ว
เอามา
เย้เราจะฆ่าปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ
แล้ว channel โบนัสชื่ออะไรหรือ
ถามนายดินายรู้แล้วอะ
ไหน channel โบนัสชื่ออะไรเหรอ
ที่รู้มันขึ้นกับคุณนะ ถามทาโร่ทาโร่ก็รู้อะเขาขี้เกียจพูด
จริงเหรออ้าวแล้วทำไมไม่ถามโบนัสโบนัสรู้ไม่ใช่เหรอ
รู้แต่ขี้เกียจบอก
ก็โบนัสเป็นคนสร้างไง
ข้าปลาหมึกใกล้เสร็จแล้วนะครับ เยอะชิบหายเลย
ตั้งแคสอีกแล้ว ต้องมีคนคอมเมนต์ด่าแน่เลย
ทำไม
เออ
กูด่ากลับนะเว้ยถ้ามีคนคอมเมนต์อย่างนั้นฮะ กูด่าเหี้ยโคยอะไรล่ะ
งั้นผมผมจะไม่พูดคำหยาบเด็ดขาด
ไม่ลบหรอกครับพูดไปเยอะแล้ว
คอมเมนต์ล้นแน่เลยเดี๋ยวผมจะไปแอบคอมเมนต์แบบลับๆว่าครอ
ตอนนี้
เรโรโล
ถ้าครูเห็นขึ้นมาเนี่ย
โอ้ดีครับ เออเรียบร้อยแล้ว อะไรอะไรนะ
เออเราเหลือปลาหมึกอีกตัวเดียวเราจะลาจากมันด้วยน้ำยา
เออคุณไก่ channel ครับ
ตาย
คนช่วยเปิดเซิร์ฟให้ผมได้ไหม
อ้าวเลยเหลือตัวอะไร
ผมขอทำอะไรในเซิร์ฟคุณหน่อย
เดทไปแล้วครับ ปลาหมึกหมดแล้วนะครับนาย อ้าวยังไม่หมดเหลือสองตัว เอาละข้าง หมดแล้วไปหนึ่งหมดสองจบแล้ว ขอจบพี่คลิปเพียงแค่นี้ อ้าวยังไม่จบเลย ช้าว่ะเฮีย
เห็นไหมมันจะมีรูปตัวเอ็ม เจอบ้าผม
จบแค่นี้แหละ